ท่านรองนายกพิชัยชี้ว่าไทยต้องนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมากขึ้น เพื่อบาลานซ์ความได้เปรียบดุลการค้าให้ลดลงครับ โดยนายพิชัยชุณหวชิรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับตัวแทนจากรัฐและเอกชน ว่าสหรัฐนั้นส่งสัญญาณให้ประเทศต่างๆ มีการนำเข้าสินค้าของสหรัฐมากขึ้น เพื่อเป็นการลดการเสียเปรียบทางการค้าของสหรัฐครับ หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศเก็บภาษีสำหรับสินค้านำเข้าจากประเทศไทย 36 และต่อมาเป็น 37% นั้น ประเมินเบื้องต้นหากไม่มีมาตรการหรือแผนรองรับเลย การขึ้นภาษีของสหรัฐอาจส่งผลให้การขยายตัวของ GDP ไทยในปี 2568 นี้ลดลง 1% นะครับ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชน จึงเร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด อย่างน้อยไม่ให้มีผลกระทบต่อ GDP ครับ โดยนายพิชัยยังกล่าวว่าไทยได้เปรียบดุลการค้ากับสหรัฐราว 70% ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะเข้าไปดูคือทำให้สัดส่วนการได้เปรียบดุลการค้าของไทยลดลง ส่วนแรกคือการนำเข้าจากสหรัฐให้มากขึ้นนะครับ มองไปที่การนำเข้าเพื่อบริโภคทดแทน การนำเข้าจากประเทศอื่น และนำเข้าวัตถุเพื่อการผลิตและการส่งออก โดยที่ประเทศไทยยังคงรักษาการส่งออกไว้ได้ โดยสินค้าที่จะมีการพิจารณานำเข้าจากสหรัฐมากขึ้น อย่างเช่นข้าวโพด ปลาทูน่า ซึ่งไทยแปรรูปสินค้าเหล่านี้เพื่อส่งออกจำนวนมากอยู่แล้วครับ โดยนายพิชัยยังกล่าวอีกนะครับว่าการที่เรานำเข้าเพิ่มพร้อมกับส่งออกได้มากขึ้นด้วย จะช่วยลดช่องว่างการขาดดุลให้แคบลงได้ครับ ถือว่าเป็น win-win solution อย่างไรก็ตามครับ ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่จะต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส รวมทั้งเรายินดีจะปรับสมดุล และสร้างความสัมพันธ์เป็นคู่ค้าที่ดีกับสหรัฐ รวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยครับ